ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการหลังจากที่เราทำการติดตั้งนะครับ ตัว จำลองเครื่องให้เป็นคอมพิวเตอร์แม่ข่ายหรือเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็การติดตั้ง Joomla นะครับแบบนี้เราก็จะมาดูกันในส่วนประกอบของ การทำงานนะครับ ในส่วน Back End หรือว่าหลังบ้านของโปรแกรม Joomla ว่ามีเครื่องมืออะไรหรือว่ามีเมนูอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ให้ทำการเข้าไปสู่ในส่วนของหลังบ้านนะครับ ก็เติมนะครับ ข้อความนะครับ administrator stra นะครับ แล้วก็ tor นะครับ เข้าไปนะครับ ในจุดนี้กด enter ครับ โอเคครับ ถ้าในกรณีนี้ เราก็ตรวจเช็คนิดนึงว่าเราพิมพ์อะไรผิดนะครับ ในที่นี้คุณครูพิมพ์ผิดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ mini นะครับ โอเคครับผม ก็เข้ามาสู่ในส่วนของ ผู้ดูแลระบบนะครับ เราสามารถขยายได้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับล็อกอินเข้าไป ด้วย user แล้วก็ password ที่เราทำการตั้งไว้นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดในส่วนของ dashboard นะครับหรือของ back end นะครับหรือของหลังบ้านในตัวของเว็บไซต์ Joomla นะครับ ก็จะมีการ แสดงข้อความแจ้งเตือนนะครับ ในกรณีที่เราติดตั้งครั้งแรกนะครับเขาบอกว่าช่วยเราสร้าง Joomla ให้ดีขึ้นโดยการอาจจะมีการส่ง ปัญหาหรือ ข้อขัดข้องที่เกิดจากการใช้งานโปรแกรมให้กับทาง Joomla นะครับ ถ้าเรา ต้องการที่จะส่งนะครับปัญหาหรือ ข้อผิดพลาดที่เกิดจากการใช้งานนะครับ หรือการเขียนโปรแกรมของ Joomla เนี่ยนะครับให้กับ Joomla ก็ให้ติ๊กว่าใช่ฉันจะช่วย Joomla นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะส่งข้อมูลใดๆนะครับ ให้กับทางเว็บไซต์ Joomla ก็ให้เลือกคำว่าไม่นะครับ ในที่นี้คุณครูก็จะเลือกคำว่าไม่นะครับโอเคครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับการใช้งานนะครับในส่วนของหลังบ้าน ซึ่งจะมีเครื่องมือนะครับ ที่เป็นในส่วนของบริหารจัดการอยู่ในกลุ่มของไซต์นะครับ จุดนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้ามาใช้งานในจุดนี้ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกเนาะการตรวจสอบข้อมูลผ่าน System นะครับอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆของตัว Joomla นะครับ ก็จะวิ่งมาที่ตัวของฝั่ง Modify นะครับในจุดนี้นะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การติดตั้งข้อมูลตัวอย่างนะครับ ก็เป็น Simple Data เนาะก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ มีในฝั่งด้านขวามือนะครับ ก็จะมีการ แจ้งบอกด้วยว่ามีการทำงานอะไรล่าสุดนะครับ ในจุดนี้นะครับ อันนี้ก็มีการทำงานของ User เราเข้ามานะครับก็จะมีการแจ้งเตือนบอกฝั่งนี้นะครับ มี Privacy Dashboard นะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีการส่งข้อมูล ใดๆนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับ ใครที่เป็นผู้ที่ทำการล็อกอินนะครับ User ล่าสุดก็อยู่จุดนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งนะครับ ตั้งค่าได้แก้ไขได้ครับ เช่น เราต้องการที่จะ ไม่แสดงเราอาจจะติ๊กตรงนี้ครับ ไม่แสดงอย่างนี้ก็ได้ ก็จะเป็นการซ่อน option ลงไปนะครับ ก็คลิกเปิดเพิ่มได้ซ่อนได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะมี popular article นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของข้อความที่มีผู้ชม นิยมนะครับ ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ recent นะครับ recently add article ก็คือบทความล่าสุดที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะมอนิเตอร์จากตรงนี้นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะเข้าไปเพิ่มในส่วนของโมดูลนะครับ ของหน้า dashboard ได้จากจุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกรูปแบบโมดูลที่ต้องการนะครับ เอามาเพิ่มได้นะครับ ในที่นี้เรายังไม่เพิ่มแล้วกันครับ ขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับโอเคครับ นอกจากตรงส่วนในส่วนกลางแล้วนะครับ ด้านซ้ายก็ยังมีเมนูในการใช้งานนะครับ มีอะไรบ้างนะครับอันนี้มีปุ่มนะครับ เปิดปิดให้เป็น option ที่เป็นลักษณะของ เป็นไอคอนนะครับ แทนที่จะโชว์เป็นแสดงชื่อทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ในจุดปุ่มของปุ่มสลับเมนูนะครับ มีหน้า dashboard ก็คือหน้านี้นั่นเองคือหน้า dashboard นะครับ มีในส่วนของเนื้อหาเนื้อหาก็จะรวมคำสั่งเกี่ยวกับเนื้อหานะครับ การจัดหมวดหมู่เนื้อหา เนื้อหาเด่นนะครับ อันนี้จะเป็น 3 หมวดสำคัญ นะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มเครื่องมืออื่นเช่น field นะครับ กลุ่ม field นะครับ แล้วก็มี media นะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับในส่วนของ media icon ตรงนี้นะครับ ที่ถูกเก็บไว้ในเนื้อหาด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็โมดูลเว็บไซต์นะครับอย่างที่เราทำการคลิกไปเมื่อตะกี้นะครับ อันนั้นเป็นโมดูลเว็บไซต์ ซึ่งจะมีการสร้าง object ต่างๆ ขึ้นบนหน้าเว็บไซต์ก็อยู่จุดนี้เหมือนกันนะครับ รวมถึงโมดูลผู้ดูแลเว็บไซต์ผู้ดูแลระบบนะครับ ก็อยู่ในจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูนะครับเมนู นะครับ ก็จะมีการจัดการเมนูนะครับ รายการเมนูทั้งหมด แล้วก็เมนูที่ถูกสร้างขึ้นโดย default นะครับ ก็จะมี main menu มาให้ 1 ตัว นะครับตัวต่อมาครับเป็นตัว เหมือน option เสริมเนาะก็จะใช้คำว่า component นะครับ ก็จะมีเมนูการติดต่อนะครับ เรื่องของข่าว feed นะครับเรื่องของการค้นหาอย่างฉลาดนะครับ ป้ายโฆษณาแล้วก็แท็ก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูในส่วนของ component นะครับ แล้วก็สมาชิกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการผู้ใช้นะครับในระบบของ Joomla ซึ่งเราสามารถแบ่งผู้ใช้ได้ในหลาย ๆ ระดับนะครับ ก็จะมีเครื่องมือนะครับ การจัดการโทษทีจัดการนะครับอันนี้ก็คือจัดการเกี่ยวกับผู้ใช้หรือว่าสมาชิกนั่นเองนะครับ กลุ่มการแบ่งกลุ่มของผู้ใช้นะครับ ระดับการเข้าถึง อันนี้ก็คือการให้สิทธิ์ของผู้ใช้นะครับ แบ่งกลุ่มได้ให้สิทธิ์ในการเข้าถึงได้ว่าเขาเป็นสิทธิ์อะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูในเรื่องของสิทธิ์ของผู้ใช้ในตัว Joomla อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัว option เสริมก็คือเรื่อง field นะครับ กลุ่ม field คือไปสร้าง field เพิ่มได้นะครับ มีการใส่หมายเหตุของสมาชิกเข้าไปได้ ใส่หมายเหตุของหมวดหมู่ที่เราตั้งขึ้นมาได้นะครับ การกำหนดค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมคือคำขอนะครับ ความสามารถและก็ยินยอมนะครับ บันทึกการทำงานของสมาชิก อันนี้ก็จะเป็นตัว บันทึกการใช้งานของสมาชิกว่ามีการทำงานอะไรบ้างนะครับ การส่งอีเมลถึงสมาชิกนะครับ ข้อความส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็การจัดการข้อความส่วนบุคคล อันนี้ก็จะถูกจัดเก็บไว้ในแท็บเมนูของสมาชิกนะครับ ต่อมาระบบนะครับ ระบบเราคลิกไปที่ระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานนะครับภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับของตัว Joomla ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็จะคล้ายๆกับตัวอะไรครับ dashboard แต่อันนี้โชว์มาเป็นลักษณะของรูปแบบของรายการนะครับ แทนที่จะเป็นไอคอนนะครับเป็นไอคอนเนาะโอเค นะครับ ก็มีการติดตั้งนะครับ มีเรื่องของ การติดตั้งในส่วนของการตั้งค่าหลักนะครับ การติดตั้งในส่วนของส่วนเสริมนะครับ ค้นหาส่วนเสริมภาษานะครับ อยู่ในส่วนของติดตั้งตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ template นะครับ รูปแบบของหน้าจอนะครับ ก็อยู่ในจุดนี้ นะครับ มีส่วนของการดูแลเว็บนะครับ เรื่องของการจัดการนะครับ เรื่องการจัดการตัวของเว็บไซต์นะครับก็จะมีเครื่องมืออยู่ในส่วนนี้นะครับ เช่นภาษาเนื้อหาการแปลภาษาภาษาส่วนเสริมอะไรอย่างนี้นับอยู่ในเรื่องการจัดการทั้งหมดนะครับ ข้อมูลสมาชิก อันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เรื่องของการอัปเดตนะอัปเดตของตัว Joomla นะครับ ก็จะโชว์ในฝั่งจุดนี้นะครับ ว่ามีการอัปเดตอะไรไหมนะครับ เรื่องของการกำหนดสิทธิ์ต่างๆ ของสมาชิกนะครับ ก็อยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับ หรือว่า panel ตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเมนูการช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลืออันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น ใช้งานยังไงเว็บช่วยเหลือเนาะมีข่าวอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับทาง Joomla บ้าง ครับมี ความช่วยเหลือเพิ่มเติมอะไร อันนี้ก็จะมีมาให้นะครับต้องการการมีส่วนร่วมครับทรัพยากรที่สามารถใช้ได้ร่วมกันกับ ทาง Joomla นะครับเป็นทีมงานร้านค้า Joomla อะไรอย่างเงี้ยนะครับ การพบกับตัว Joomler นะครับนักพัฒนา Joomla กิจกรรมต่างๆของ Joomla ก็จะอยู่ในส่วนของช่วยเหลือทั้งหมดนะครับช่วยเหลือทั้งหมดโอเคนะครับในจุดนี้ดูด้านบนบ้างครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีการโชว์บอกว่าเราใช้ Joomla อยู่ในเวอร์ชันอะไรนะครับตอนนี้ก็จะเป็น 4.1.5 นะครับมีข้อความที่ใช้ในการ ตัว notify เนาะในการแจ้งเตือนเรื่องของ การทำงานต่างๆของตัว Joomla อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเรื่องหลังการติดตั้งนะครับก็โชว์มาด้วยกัน 3 ข้อความนะครับเราก็สามารถคลิกไปดูการแจ้งเตือนต่างๆได้นะครับมี Stack Correction in Joomla นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าการติดตั้ง Joomla เนี่ย plugin สถิติจะส่งออกข้อมูลไม่ระบุตัวตนนะครับไปยัง Joomla Project แล้วก็อธิบายการทำงาน ต่างๆเข้าไว้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็มีข้อความกล่าวต้อนรับเมื่อติดตั้งครั้งแรกเนาะ มีการแจ้งบอกว่า Joomla เนี่ยเขามีการ ยืนยันตัวตนผ่าน Two Factor นะครับ Authentication สามารถที่จะตั้งเรื่องของ 2FA นะหรือ 2FA ได้นะครับในการเข้าใช้งานเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ อาจจะสามารถเปิดนะครับ enable two factor นะครับตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับตัวไอคอนต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การ preview นะครับในตัวของหน้า เว็บนะครับในส่วนของ front end นะครับส่วนด้านหน้านะครับก็มาคลิกเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อมีการบันทึกนะครับก็ถ้าอยากทดสอบก็ให้กดที่ไอคอนนะครับ ตัวนี้นะครับไอคอนตัวนี้ที่เป็นรูปน่าจะเป็นคำว่า preview เนาะ preview ปุ๊บ เปิดส่วนหน้าของเว็บของชื่อเรานะครับก็อันนี้ผมตั้งไว้ว่า KruPook เนาะ ครับก็ในจุดนี้นะครับ โอเค นะครับส่วนสุดท้ายอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับของเรานะครับว่า ใครเป็นคนล็อกอินเข้าใช้นะครับในเครื่องที่เราใช้งานอยู่แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขบัญชีของตัวเองได้นะครับ ในจุดนี้นะครับก็ปรับรายละเอียดของตัวเองได้หมดเลยนะครับ รายละเอียดอยู่กลุ่มไหนนะครับอันนี้เราเป็นสิทธิ์สูงสุดเลยนะครับ Super User เนาะ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ ผู้ใช้นะครับโอเคเดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ ปุ๊บก็ยังมีเมนูอีกการตั้งค่าการช่วยเหลือการเข้าถึงแล้วก็ออกจากระบบนะครับเมื่อเราเลิกใช้งานก็ให้ออกจากระบบตรงนี้นะครับหรือ โดยปกติถ้าเราเลิกใช้นานๆนะครับ Joomla ก็จะมีการ ทำการทำลาย session เนาะทำลายตัวล็อกอินของเราทิ้งนะครับ ก็จะทำการ logout ให้เราอัตโนมัติเหมือนกันแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่ว่า Joomla ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับในการใช้งานเบื้องต้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการ setup ระบบครับ ก็คลิกเข้าไปที่ระบบนะครับระบบแล้วก็เรื่องของการตั้งค่าหลักเรื่องการตั้งค่าหลักตรงนี้นะครับ จุดที่ต้องเข้าไปดูนะครับในเบื้องต้นก็คือในจุดของเว็บไซต์นะครับ ก็ชื่อเว็บไซต์เราถูกต้องไหมเราอยากได้แบบนี้ไหมนะครับอยากปรับเปลี่ยนก็แก้ไขตรงนี้นะครับ เรื่องของการออฟไลน์นะครับเว็บชั่วคราวนะครับถ้าเราต้องการที่จะปิดเว็บไม่ให้ใครเข้าก็สามารถที่จะคลิกในจุดนี้ได้นะครับตัวเว็บเราก็ทำการออฟไลน์นะครับออฟไลน์ชั่วคราวไว้นะครับเวลาเปิดไปที่ ตัวหน้า Front End ก็จะขึ้นหน้าจอ Dialog Box แค่นี้นะครับไม่โชว์ข้อมูลใดๆนะครับอันนี้เราเปิดไว้นะครับ โมดูลนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขด้านหน้าเว็บเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเป็นโมดูลหรือเมนูนะครับหรือไม่มีนะครับก็เลือกเอานะครับแต่ default เข้าไปที่เมนูนะครับตัวช่วยเขียนเนื้อหานะครับในที่นี้ก็จะมี editor อยู่นะครับ มีตัวเลือกอยู่ 3 ตัวก็คือ Code Mailer มี Tiny MCE นะครับTiny NCE แล้วก็ตัวที่เป็น editor ที่เราไม่ใช้เครื่องมือใดๆเลยเขียนสดๆเลยนะครับตัวต่อมาก็จะเป็น Captcha นะครับตัวที่ใช้ในการระบุตัวตนว่าเราไม่ใช่ script robot นะครับระดับการเข้าถึงข้อมูลเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็ตั้งสิทธิ์ได้สิทธิ์ของการเข้าใช้งานนะครับก็ให้เป็นลักษณะของ Public เนาะสาธารณะทุกคนเข้าถึงได้นะครับ การจำกัดรายการเริ่มต้นในนี้เข้า default ไว้ที่ 20 นะครับปรับเพิ่มลดได้เนาะ จำนวนของเนื้อหาที่ส่งออกนะครับ ตอนนี้มี 10 นะครับ อีเมลนะครับแนบใน feed RSS นะครับ จะใช้อีเมลอะไร อันนี้ก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับอีเมลของผู้เขียน no email site email แล้วเราจะตั้งนะครับ Meta Data อันนี้ก็เป็นในส่วนของถ้าเป็น HTML ก็เป็นส่วนขยายไฟล์เนาะว่าไฟล์เราทำอะไรได้บ้าง ก็สามารถใส่ในตัวของรายละเอียดของเว็บไซต์ลงไปในนี้ได้นะครับโอเคครับ Robot นะครับ อันนี้ก็จะตั้ง default ไว้ที่ index แล้วก็ follow นะครับ แล้วยังมีตัวเลือกอีก 4 ตัวอีก 3 ตัวนะครับ ที่นอกเหนือจาก index follow นะครับในการใช้งานนะครับลิขสิทธิ์เนื้อหา อันนี้ถ้าเราต้องการใส่เรื่องของลิขสิทธิ์ของเนื้อหาก็ให้เติมข้อความลงไปนะครับ Meta Tag ผู้เขียนแสดงหรือซ่อนนะครับนี่ถ้าเป็นไอคอนนี้ก็จะปรับได้ 2 ตัว หรือ Object เนี้ยมันจะปรับได้ 2 ตัวก็คือแสดงหรือซ่อนนักเรียนก็หรือผู้เข้าชมก็ลองปรับนะครับ ลองดูว่าเวลานำเสนอเนื้อหาแล้วเนี่ยอันนี้ต้องมีเนื้อหาก่อนเนาะมันแสดงไหมนะครับเวอร์ชันของ Joomla นะครับ default จะเป็นซ่อนอยู่นะครับใครอยากเปิดเวอร์ชันก็ให้กดแสดง แต่ว่าในที่นี้ คุณครูก็แนะนำว่าซ่อนไว้นะครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของ การถูกโจมตีเนาะเมื่อ ตัว Joomla ที่เราติดตั้งนั้นมีช่องโหว่นะครับ ตัวต่อมาครับ SEO อันนี้ก็เป็นส่วนของการทำ ในส่วนของ Search Engine นะครับ ที่เป็นตัวโปรโมทเว็บไซต์นะครับ ก็เลือกรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะ default มาแบบนี้นะครับ ในที่นี้ครูก็ไม่แก้นะครับ ก็ไว้แบบนี้นะครับ คุกกี้นะครับถ้าใครเว็บใครมีการทำคุกกี้การฝังคุกกี้ลงไปในเครื่องของ Client หรือเครื่องของผู้ใช้ก็มากำหนดค่าคุกกี้ได้ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนหน้าแรกของการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ ระบบมีอะไรบ้างนะครับ มีการตัวส่วนตัวที่ 1 ก็เป็นเรื่องของการ debug debug ก็คือการตรวจสอบความผิดพลาดนะครับ ก็จะมี 2 ส่วนก็คือ debug ระบบแล้วก็ debug ภาษานะครับ ในที่นี้เราตั้งไว้เป็นปิดไม่หมดเลย ก็คือไม่เปิดใช้งานการ debug นะครับ ส่วนของ cache cache ของระบบนะครับแต่ที่นี้ก็เป็นเปิดเลือกตัวเลือกไว้ว่าปิดไม่ใช้งาน cache ถ้าเราต้องการเปิดใช้งาน cache ก็ให้ทำการคลิกไปแล้วก็เลือกคำว่าเปิดใช้งาน cache แบบปกติ หรือเปิดไปใช้งาน cache แบบขั้นสูงนะครับก็ตั้งค่าเอานะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีการเลือกตัวเลือกที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวต่อมาครับ session session อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อะไรล่ะ user ที่ใช้งานเนาะโดย default เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของฐานข้อมูลนะครับ เก็บ session อยู่ในฐานข้อมูลเนาะก็มีเลือก 2 โหมดก็คือฐานข้อมูลแล้วก็ระบบไฟล์นะครับ เราก็ default ที่ฐานข้อมูล อายุการใช้งาน session ต้องการมีอายุการใช้งานกี่นาทีก็ตั้งในจุดนี้ ในนี้เขา default ไว้ที่ 15 นาทีนะครับ ถ้าหลังจาก 15 นาทีเราไม่มีการใช้งานเว็บไซต์เลยนะครับ เขาก็จะทำการ logout เราออกจากระบบนะครับโอเคครับ การใช้ session ร่วมกันในที่นี้ เลือกสถานะไว้ว่าไม่นะครับ เผื่อใครอยากเปิดการใช้งาน session ร่วมกันก็ให้ทำการติ๊กเปิดไอคอนตรงนี้ให้มันทำงานเป็นเขียวๆเนาะ ติดตามข้อมูล Metadata ของ session ในกรณีนี้เปิด option ทิ้งไว้นะครับว่าให้ติดตามข้อมูลนะครับการทำงานด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์ ตัวต่อมาหรือแท็บต่อมานะครับ Server อันนี้ก็จะเป็น path ของ folder temp นะครับ ก็เป็น default path อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ได C XAMPP ที่โฟลเดอร์เราติดตั้งเนาะ htdoc jm415 แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ temp นะครับ ก็จะถูกจัดเก็บไฟล์ไว้ในนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ใช้ gzip นะครับ อันนี้ก็ใช้ในโหมดของ Linux นะครับ ซึ่งถ้าอยู่ใน Windows ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ แสดงข้อผิดพลาดไหม อันนี้เขาตั้งค่าว่าใช้ค่าพื้นฐานนะครับ โอเค ก็สามารถเลือก option ได้อีกก็คือไม่มีไม่แสดงข้อผิดพลาด simple นะครับ basic เบื้องต้นหรือแสดงข้อผิดพลาดแบบมากที่สุดเลย เกิดอะไรบ้างแสดงหมดก็เลือกมากที่สุดนะครับ ตัวบังคับ HTTPS นะครับ การเข้ารหัสในการใช้งานโปรโตคอล HTTP นะครับ ในที่นี้ก็เลือกอยู่ที่สถานะว่าไม่มีนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้เป็นผู้ดูแลระบบเท่านั้นหรือทางเข้าเว็บไซต์นะครับ โอเค ที่จะตรวจสอบเนาะ HTTPS เนาะโอเค ต่อมาครับ อันนี้ก็ default ว่าไม่มีไว้ก่อนนะครับ โซนเวลาของเว็บไซต์นะครับ ในที่นี้เขาอยู่เป็นเมื่อติดตั้งครั้งแรกเนาะ จะเป็น universal time นะครับ coordinate UTC อันนี้เราก็ปรับเป็นของประเทศไทยซะประเทศไทยก็อยู่ที่เอเชีย Asian Bangkok นะครับก็เลือก Asian แล้วก็ Bangkok เลื่อนลงมาหา Asian กันครับ เจออย่างยูโรAsian น่าจะเลยแล้ว Asian นี่ครับ Asian เนาะหรือเอเชียนะครับเลือกไปที่ Bangkok Bangkok โอเคครับตัวนี้ก็ใช้อยู่ส่วนเวลาบ้านเราประเทศไทยนะครับ Bangkok นะครับ service พิเศษนะครับเรื่องของ web service มีตัว service ตัวCORS นะครับถ้าใครมีตัว service นี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ Proxy นะครับถ้าใครมีการทำ Proxy ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ Behind Load Balance เรื่องของ Outbound Proxy นี่เปิดใช้งานได้ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าฐานข้อมูลนะครับ อันนี้จากที่เราติดตั้งครั้งแรก ก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนภายหลังได้นะครับ ในจุดนี้นะครับเรื่องของเมลนะครับแล้วเรามีการตั้งค่าเมลนะครับ ในการรับส่งข้อมูลเมลให้กับผู้ใช้ก็สามารถที่จะหรือว่า user หรือว่าสมาชิกที่อยู่ในเว็บเรา ก็มาตั้งค่าอีเมลตรงจุดนี้ได้นะครับตัวต่อมาครับ logging นะครับหรือ logging นั่นเองนะครับ ตัวจัดเก็บ log นะครับ ก็อยู่ตาม path นี้นะครับแล้วก็การปรับการบันทึก log นะครับ ก็อยู่ในส่วนนี้เช่นกันนะครับ การกรองข้อความอันนี้ก็แนะนำให้เป็น default ของทางตัวเว็บไซต์ไว้นะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับตั้งค่าอะไรนะครับ ถ้าอยากจะปรับตั้งค่าก็อาจจะต้องมาดูนิดหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละสิทธิ์เนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละสิทธิ์นี้เราต้องอธิบายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมการตั้งค่าสิทธิ์อันนี้ก็ตั้งค่าเพิ่มเติมเนาะในเรื่องของสิทธิ์เราสามารถมาปรับแต่งค่าได้อะไรได้ ลบได้ไหมสร้างได้ไหมแก้ไขได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขฐานะตัวเองได้ไหมนะครับ ก็มาตั้งค่าสิทธิ์อันนี้โดยปกติเขาจะเลือกไว้ดีอยู่แล้วนะครับ Manage ทำอะไรได้ เข้าหน้าเว็บระบบได้ไหมเข้าระบบออฟไลน์ได้ไหมอนุญาตผู้บริหารเว็บได้ไหมอันนี้ก็inherit นี่เป็นลักษณะของสิทธิ์ที่ ถูกกำหนดไว้นะครับ ในที่นี้ก็สังเกตว่าเห็นไหมครับเขียนว่าไม่อนุญาตนะครับ ค่าเดิมเขาตั้งไว้แบบนี้ก็ ใช้ค่าเดิม ถ้าเป็นลักษณะของ inherit ถ้าเราจะปรับก็เลือกเอาครับว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ ระบบในเบื้องต้นแทบจะไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ ปรับเรื่องของอะไรครับ โซนเวลาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัวไหนถ้าจะใช้ก็ไปเปิดใช้งานนะครับทำเสร็จแล้วให้กดมีอยู่ 2 ปุ่มครับ บันทึกกับบันทึกแล้วปิดเนาะถ้าต้องการออกจากหน้านี้ก็ให้บันทึกแล้วปิดนะครับ โอเคครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าหรือว่ากำหนดค่าเบื้องต้นนะครับในเรื่องของ System นะครับ แล้วก็การใช้งานเครื่องมือต่างๆ ในส่วนของหน้าจอของตัว Back End ของ Joomla ในเวอร์ชัน4 นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ